สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนื้อหาของเราวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็คือในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องของวันอาสาฬหบูชานะคะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยเนาะ ค่ะ วันอาสาฬหบูชาเนี้ยนะคะเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน8นะคะวันนี้ก็มีความสำคัญก็คือเกิดพระรัตนตรัยครบ3องค์เกิดพระรัตนตรัยครบ3องค์อย่างไรก็คือ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้ได้2เดือนนะคะพระองค์ก็เดินทางไป ปฐมเทศนาให้กับปัจจวัคคีย์ทั้ง5ซึ่งปัจจวัคคีย์ทั้ง5ประกอบไปด้วยอัญญาโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ แล้วก็พระมหานามะพระอัสสชินะคะอันนี้ก็คือ ปัจจวัคคีย์ทั้ง5ที่ในช่วงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญ ทุกกริยานะคะ6ปีเนี่ยนะ5คนนี้คอยปรนนิบัติดูแลพระพุทธเจ้านะคะหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เรียบร้อยแล้วกลุ่มคนนี้นะคะเป็นกลุ่มที่3ที่พระพุทธเจ้าระลึกถึงกลุ่มแรกก็คืออาจารย์นะคะอาจารย์คนแรกแล้วก็กลุ่มที่2คืออาจารย์คนที่2แล้วก็คือหลังจากนั้นก็ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะตรัสรู้ได้7วันเนี่ยนะคะอาจารย์ทั้งสองคนเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ ตายไปก่อนแล้วนะก็เลยเหลือกลุ่มคนที่มีบุญคุณกับพระพุทธเจ้าเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมี5คนด้วยกันนะพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะเดินทางมาที่ป่าอิสิตมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีแคว้นมคธนะหลังจากที่พระองค์ได้ทำการปฐมเทศนาให้กับเหล่าปัจจวัคคีย์ทั้ง5ก็ทำให้เกิดภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาขึ้นนะคะภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาคือใครนะก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ด้วยหลักธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศนานะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนก็จะเห็นรูปภาพว่าจะเกิดพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะพระธรรมก็คือจะเป็นกงล้อแห่งธรรมพระสงฆ์ก็คือสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้าก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแรกและของโลกด้วยนะคะเรามาดูต่อไปนะผลจากการแสดงปฐมเทศนาในครั้งนั้นที่ป่าอิสิตมฤคทายวันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ครูหนิงก็บอกไปแล้วว่าเกิดภิกษุรูปแรกแล้วเรามาดูว่าหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็คือหลักธรรม ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยธรรมจักรนะคะก็คือ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือทรงเปรียบเสมือน หลักธรรมพระธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นเหมือนกับวงล้อนะคะเป็นเหมือนกับวงล้อก็คือตอนนี้เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยวงล้อนั้นก็เริ่มมีการขับเคลื่อนก็คือเริ่มมีการเผยแผ่หลักธรรมของพระองค์เพื่อให้ สาวกนะคนที่จะเป็นสาวกคนที่มีความทุกข์เนี่ยได้หลุดพ้นจากความทุกข์ของพระองค์นะคะอันนี้ก็คือ หลังจากที่แสดงปฐมเทศนาแล้วอันแรกนะคะเดี๋ยวเรากลับมาที่1วันนี้เป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบทั้ง3องค์พระรัตนตรัยมีอะไรบ้างมีพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้ามีพระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนของพระองค์แล้วก็พระภิกษุสงฆ์รูปแรกในโลกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะเกิดครบ3อย่างหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงให้กับอัญญาโกณฑัญญะก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ มี ทำให้อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเกิดจักษุธรรมก็คือดวงตาเห็นธรรมแล้วก็บวชนะคะบวชขอบวชพระพุทธเจ้าก็ทรงบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือการบวชโดยวาจานั่นเองนะคะไม่ต้องเข้าไปบวชในพระอุโบสถเหมือนกับปัจจุบันนี้นะคราวนี้เรามาดูต่อนะคะนักเรียนว่ากิจกรรมที่เราในฐานะที่เป็น สาวกสาวิกานะคะเป็นชาวพุทธเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะอันที่หนึ่งก็เลยนะคะตั้งจิตอธิษฐานน้อมรำลึกถึงหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะก็คือหลักธรรมสายกลางการดำเนินตนด้วยความไม่ประมาทนะคะ อันนี้ก็จะเห็น น้องๆนะคะไปปฏิบัติธรรมที่วัดนะนุ่งขาวห่มขาวเพื่อเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์นะแต่จริงๆก็ไม่เป็นไรสีอื่นก็ได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกค่ะต่อไปอันที่สองก็คือนำครอบครัวไป บำเพ็ญบุญกุศลตักบาตรถ้าเราไม่ได้ไปตักบาตรเราไปทำอะไรได้บ้างเราไปบริจาคทานก็ได้นะไปบริจาคโลหิตก็ได้หรือว่าเราจะไปช่วยเหลือตามสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะหรือว่าที่คอยดูแลผู้ชราอย่างเงี้ยก็ได้นะ โอเคค่ะต่อไป ที่3ที่เราสามารถทำได้ นะการรักษาศีลตอนเย็นก็ทำไมคะสวดมนต์เวียนเทียน นะคะรักษาศีลง่ายๆเลยเหมือนกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอื่นๆก็คือรักษาศีล5ศีล8ถ้าศีล8ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก3ข้อนะอย่างนักเรียนเนี่ยก็อาจจะ ได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรแต่ก็สัก3ข้อก็ยังดีเงี้ยนะคะ ต่อไป เราสามารถทำอะไรได้อีกพาครอบครัวไปทำบุญไปเวียนเทียนเมื่อกี้คุณหญิงพูดแล้วเนาะไปวัดนะคะอันนี้เขาก็จะมีการจัดพิธีในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งบ้างนะในแต่ละชุมชนก็จะมีการปฏิบัติที่เหมือนกันสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะแล้วก็ทบทวนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราเรียนมาใน ทุกๆวันนะคะในทุกๆวันที่เราเรียนมาฝากนักเรียนให้ไปทบทวนเนื้อหานะซึ่งครูหนิงบอกแล้วว่ามันมีความสำคัญในการทำข้อสอบเข้าม.1 เราเริ่มเรียนจากเนี้ยเก็บเกี่ยวความรู้ไปเรื่อยๆสะสมความรู้ไปเรื่อยๆก็จะทำให้นักเรียนมีความรู้ที่แน่นขึ้นนะสำหรับวันนี้ในรายวิชาพุทธศาสนาหัวข้อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูหนิงก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ